ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง หกสิบ ประเทศพร้อมใจลงนามปราบสแกมเมอร์ในสนธิสัญญาอาชญากรรมไซเบอร์ ฉบับใหม่ของ ยู เอ็น งานนี้ระดับโลกเลยละครับการปราบสแกมเมอร์เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเขมรยังดึงดันไปต่อกับสแกมเมอร์มีแต่เจ๊ง และถ้าเขมรยอมถอยก็มีแต่เจ๊งเหมือนกันเพราะเขมรนั้นพึ่งพาสแกมเมอร์เป็นหลักโอ้โห งานนี้จุดจบฮุนเซนใกล้เข้ามาทุกที แล้วก็จะมาต่อกันด้วยเรื่องที่ท่านนายกอนุทิน ต้องรีบไลฟ์สดแจงจากมาเลเซียไปปฏิญญาสันติภาพกับกัมพูชา ตกลงแล้วเราได้หรือเราเสียกันแน่ และการจับกุมขบวนการหนีตายจากปอยเปตที่เผยให้เห็นวงจรอุบาทว์ของแก๊งสแกมเมอร์ที่ใช้คนไทยทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง ยังคงไม่จบไม่สิ้น
เป็นข่าวดีในการปราบโจรไซเบอร์เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่เรื่องนี้มันมีเบื้องหลังซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม มีการลงนามในสนธิสัญญาว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ฉบับแรกขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น มีประเทศเข้าร่วมลงนามมากกว่า หกสิบ ประเทศเลย ฟังเหมือนเผินดูดีนะ เหมือนทั้งโลกจะร่วมมือกันปราบปรามพวกอาชญากรไซเบอร์ ตั้งแต่พวกเผยแพร่สื่อที่ไม่เหมาะสม ไปจนถึงแก๊งหลอกลวงข้ามชาติการฟอกเงินออนไลน์ เลขาธิการ ยู เอ็น นายอันโทนิโอ กูเตเรสถึงกับบอกว่านี่เป็นหมุดหมายสำคัญเลยทีเดียว เพราะทุกวันนี้คนเดือดร้อนจากการหลอกลวงออนไลน์กันทั่วโลก เสียเงินกันเป็นพันๆล้านดอลลาร์
ฟังดูเหมือนจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ
นั่นแหละครับ แต่ปัญหามันดันอยู่ที่เนื้อในของสนธิสัญญาฉบับนี้เลย
อ๋อ
หนึ่งเลยคือสนธิสัญญาฉบับนี้ถูกเสนอครั้งแรกโดยนักการทูตรัสเซีย และก็แน่นอนว่าได้รับการสนับสนุนจากจีน และพรรคพวก กลุ่มนี้เขาอยากจะสร้างกติกาโลกฉบับใหม่ขึ้นมา เพื่อค้านอำนาจกับอนุสัญญาบูดาเปสต์ว่าด้วยอาชญากรรมไซเบอร์ฉบับเดิม ที่พวกโลกตะวันตกอย่างอเมริกาหรือยุโรปเขาใช้กันอยู่ และพอต้นคิดมาจากทางรัสเซีย เนื้อหามันก็เลยออกมาในแนวทางที่เน้นให้อำนาจรัฐในการควบคุมอินเทอร์เน็ตแบบสุดๆ จุดที่น่ากังวลสุดทำให้ทุกคนออกมาโวยวายกันก็คือ ภาษาที่ใช้ในสัญญามันกว้างมาก คำว่าอาชญากรรมไซเบอร์ในสนธิสัญญาฉบับนี้มันไม่ได้หมายถึงแค่การแฮ็กข้อมูลหรือปล่อยไวรัส แต่มันรวมไปถึงอาชญากรรมที่เกี่ยวกับเนื้อหาด้วย อย่างเช่นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ แนวคิดสุดโต่งหรือการบ่อนทำลาย
โอ้โหคำพวกนี้มันตีความได้กว้างมากจริงๆค่ะ
นั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนเขากลัวกันเนี่ยเขามองว่านี่มันคือการเปิดช่องให้รัฐบาลเผด็จการทั่วโลก สามารถใช้กฎหมายนี้เป็นเครื่องมือในการปราบปรามคนที่เห็นต่างทางการเมืองได้เลย ใครวิจารณ์รัฐบาลก็ยัดข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จซะ แล้วก็ขอความร่วมมือจากประเทศอื่น ให้ช่วยจัดการได้อีกต่างหาก เพราะมันเข้าข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ตามสนธิสัญญาฉบับใหม่ดีแล้วซาบาน่า ราซิดดียาผู้ก่อตั้งสถาบันวิจัยเทคโกลบอลบอกเลยว่าสนธิสัญญาเนี่ยมันแทบจะเป็นการประทับตราอย่างรับรองให้กับการกระทำที่เป็นปัญหาจะถูกนำไปใช้เล่นงานนักข่าวหรือผู้เห็นต่างอยู่แล้ว
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ทำให้กลุ่ม Cyber Security Tech Accord หรือ ซี ที เอ ตัวแทนของบริษัทเทคโนโลยีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งทั่วโลก มีทั้ง Meta เจ้าของ Facebook Dell หรือ Infosys ของอินเดียออกมาคัดค้านหัวชนฝาเลยนายนิกแอชตันหัวหน้าคณะผู้แทนของกลุ่มนี้ ประกาศชัดเจนเลยว่าจะไม่เข้าร่วมพิธีลงนามที่ฮานอย เขากังวลหลายอย่างมาก อย่างแรกคือสนธิสัญญานี้อาจจะทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ กลายเป็นอาชญากรได้ง่าย ๆ เลย พวกที่ทำงานวิจัยด้านความปลอดภัย คอยทดลองเจาะระบบเพื่อหาช่องโหว่แล้วแจ้งให้เจ้าของแก้ไข อาจโดนข้อหาเข้าถึงระบบโดยไม่ชอบได้ง่าย ๆ เลย เพราะในสัญญาไม่ได้ระบุเรื่องเจตนาทางการเมืองไว้อย่างชัดเจน
เข้าใจเลยค่ะ
อย่างที่ สอง จะบังคับให้บริษัทต่างๆ ต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน แล้วก็ต้องแบ่งปันข้อมูลนั้นข้ามพรมแดนด้วย โดยที่หลักประกันในการคุ้มครองข้อมูลมันอ่อนแอมาก ซี ที เอ บอกว่าการให้อำนาจรัฐแบบนี้มันสร้างความเสี่ยงร้ายแรงต่อระบบ ไอ ที ของบริษัท ที่คนหลายพันล้านคนต้องพึ่งพาในทุกๆวัน
แล้วการที่สนธิสัญญานี้ผ่านฉลุยมันจะส่งผลต่อแก๊งสแกมเมอร์ยังไงบ้างคะ
นี่แหละครับ คือจุดเชื่อมโยงมาถึงเราโดยตรงเลย ในแง่หนึ่งมันอาจจะเป็นผลดี เพราะสนธิสัญญานี้มันสร้างกรอบกฎหมายระหว่างประเทศขึ้นมาทำให้การขอความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชาในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันง่ายมากขึ้น เวลาตำรวจไทยจะขอข้อมูล มันก็จะมีสนธิสัญญา ยู เอ็น รองรับทำให้กัมพูชาจะมาอ้างนั่นอ้างนี่เพื่อบ่ายเบี่ยงได้ยากเลยแหละ มันเหมือนกับเรามีเครื่องมือทางกฎหมายระดับโลกอยู่ในมือ ที่จะไปกดดันให้เขาจัดการกับปัญหาที่หมักหมมอยู่ชายแดนบ้านเขาได้
แบบนี้ก็เป็นเรื่องดีสิคะ
ใช่ครับ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่เหมือนกัน อย่างที่บอกไปว่าสนธิสัญญาเนี้ยมันให้อำนาจรัฐอย่างมหาศาล นิยามของอาชญากรรมไซเบอร์มันก็กว้างมาก และความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์มันอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันอาจจะถูกขยายขอบเขตไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องอื่น ๆ ด้วย เช่น รัฐบาลกัมพูชาอาจจะอ้างว่ามีนักกิจกรรม หรือนักข่าวไทยที่ลี้ภัยอยู่ในประเทศเขากำลังเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่กระทบต่อความมั่นคงของเขา แล้วก็ใช้สนธิสัญญานี้เป็นข้ออ้างในการขอข้อมูลส่วนตัว หรือขอให้ทางการไทยช่วยจัดการได้ หรือในทางกลับกัน รัฐบาลไทยก็อาจจะทำแบบเดียวกันกับคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยได้เหมือนกัน มันคือการมอบความชอบธรรมภายใต้ธงของ ยู เอ็น ให้กับกลไก ที่อาจจะกลายเป็นการสอดแนมและกดขี่ข้ามชาติได้ในอนาคต ดังนั้นผลกระทบต่อแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาก็คือ พวกมันจะทำงานได้ยาก เพราะความร่วมมือระหว่างประเทศจะเข้มข้นขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่า รัฐบาลจะเอาอำนาจตามสนธิสัญญาใหม่นี้ ไปใช้ในทางที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเกินขอบเขตหรือเปล่า
แล้วที่นายกไปลงนามกับกัมพูชามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมคะ
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยครับ ในขณะที่โลกกำลังวุ่นวายกับสนธิสัญญาไซเบอร์ฉบับใหม่นี้ ทางฝั่งไทยกับกัมพูชาก็มีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเหมือนกัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้า ห้าหกแปด ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย เพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัว เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนไทย ท่านยืนยันเสียงแข็งเลยว่า ปฏิญญาที่จะเซ็นกันเนี่ยไม่มีข้อไหนที่ทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ แล้วนี่ไม่ใช่สนธิสัญญาไม่ต้องเอาเข้าสภา ขอแค่มติครม.ก็พอ
อ๋อค่ะ
ท่านนายกสรุปให้ฟังเป็น สี่ ข้อหลักๆเลยครับ ข้อแรกเลยคือการถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน ข้อ สอง การจัดการเรื่องวัตถุระเบิด หรือก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั่นแหละ ส่วนข้อ สาม เป็นการร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ และข้อ สี่ การหาแนวทางบริหารจัดการพื้นที่ทับซ้อนร่วมกัน ท่านย้ำว่าทั้งหมดนี้เราจะรอดูเพื่อให้กัมพูชาเริ่มทำก่อน แล้วเราถึงจะประเมินและทำตาม ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำก่อน ส่วนประเด็นที่คนไทยกังวลกันมากที่สุดก็คือเรื่องพื้นที่ทับซ้อน กับเรื่องแผนที่มาตราหนึ่งต่อสองแสนที่เป็นปัญหากันมาตลอดเด็ดขาด
โอ้โห หนักแน่นและชัดเจนเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ท่านบอกอีกว่าตอนนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า LiDAR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการสำรวจทำแผนที่ด้วยแสงเลเซอร์ ที่มีความแม่นยำสูงมาก ท่านจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี้ยเป็นหลักในการเจรจาปักปันเขตแดนให้มันจบๆ จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องแผนที่เก่าๆอีก
อ่าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ ในเมื่อปัญหาอยู่ที่ว่าแต่ละฝ่ายจะยึดแผนที่ฉบับไหน
นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องดูกันต่อไป การที่ท่านไปลงนามมามันก็แค่ปฏิญญาร่วม ไม่ใช่สัญญาสงบศึกอะไรทั้งนั้น มาต่อกันเรื่องที่นายกเขมรขโมยซีนนายกไทยเรา นาทีที่ฮุนมาเน็ตลงจากโพเดียมหลังกล่าว speech จบ แล้วกลับมานั่งข้างโดนัลด์ทรัมป์และกำลังกระซิบกระซาบ ขณะที่นายกอนุทินชาญวีรกูลกำลังเริ่มกล่าว speech จนทรัมป์ต้องเอามือแตะขาฮุนมาเน็ตเหมือนจะบอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตอนนี้ต้องฟังไทยก่อน
แหมถ้าทำไม่เบรกสงสัยจะคุยยาวเลยนะคะ
นั่นแหละครับ แต่พอเสร็จพิธีฮุนมาเน็ตก็ยืนประกบ ยืนคุยกับทรัมป์อยู่คนเดียวเลย และในการลงนามครั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์และอันวาร์ อิบราฮิมมาร่วมเป็นสักขีพยาน ปฏิญญาหาแนวทางปฏิบัติไปสู่สันติภาพ ระหว่างนายกอนุทินและนายกฮุนมาเน็ต และเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเขมรจะถอนอาวุธออกหรือเปล่า การลงนามข้อตกลงสันติภาพครั้งนี้ ทรัมป์ได้พ่วงแพ็กเกจข้อตกลงการค้าสำคัญกัมพูชา และข้อตกลงแร่ธาตุสำคัญกับไทยมาด้วยแหมก็ว่าอยู่จะมาลงนามสันติภาพเปล่าๆอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่
อ่า ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ มาต่อกันเรื่องสุดท้าย เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองห้าหกแปด กองกำลังบูรพา ทหารพราน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกลาดตระเวนแถวๆบ้านผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แต่ดันเจอกลุ่มคนกำลังลักลอบข้ามแดนเข้ามาพอดี ซึ่งจับกลุ่มได้ทั้งหมด สิบสี่ คน ใน สิบสี่ คนนี้แบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้นำพาเป็นชาวกัมพูชา หนึ่ง คน รับจ้างมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท กลุ่มที่สองเป็นชาวกัมพูชา สี่ คน พวกนี้บอกว่าอยากจะเข้ามาทำงานซักรองเท้าที่ตลาดโรงเกลือ จ่ายค่าหัวมาคนละ ห้าพัน บาท ส่วนกลุ่มที่สามนี่แหละคือไฮไลท์ เพราะเป็นคนไทย เก้า คน ทั้ง เก้า คนให้การเหมือนกันหมดเลยว่า พวกเขาหนีตายกลับมาจากฝั่งปอยเป็ด
โอ้โห
พวกเขาสารภาพว่าถูกหลอกไปทำงานเป็นแอดมินเว็บออนไลน์ แล้วก็เป็นสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ พอทนไม่ไหวอยากจะกลับบ้าน ก็ต้องยอมจ่ายเงินอีกคนละ แปดพัน บาท เพื่อให้มีคนพาหนีลักลอบข้ามแดนกลับมาฝั่งไทย ยังไม่จบแค่นั้น เพราะเจ้าหน้าที่เราเอาชื่อของคนไทย เก้า คนที่อ้างว่าเป็นเหยื่อหนีตายกลับมา ไปตรวจสอบประวัติในระบบเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าใน เก้า คนเนี้ยมีถึง ห้า คนเลยที่บัญชีธนาคารของตัวเอง ถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันว่าบัญชีม้านั่นแหละ แล้วไม่ใช่แค่คดี สอง คดีนะ แต่รวมๆกันแล้วบัญชีของ ห้า คนเนี้ยถูกใช้ก่อเหตุไปถึง สามสิบสอง คดี
สามสิบสอง คดีไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
นั่นแหละครับ ที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ พวกเขาอาจจะถูกบังคับให้เปิดบัญชี หรือยอมให้ใช้บัญชีเพื่อแลกกับการที่ไม่ถูกทำร้าย หรืออาจจะเต็มใจทำเพื่อแลกกับรายได้ แต่มันก็ตอกย้ำให้เห็นภาพของวงจรอุบาทนี้ได้ชัดเจนมาก ว่าแก๊งสแกมเมอร์ฝั่งปอยเปตเนี่ยมันใช้คนไทยเป็นเครื่องมือในการหลอกคนไทยด้วยกันเอง ใช้คนไทยเป็นบัญชีม้าเพื่อรับเงินที่หลอกมา แถมยังทำให้การทำงานของตำรวจยากขึ้นอีก พอจับได้พวกนี้ก็จะอ้างว่าเป็นเหยื่อ เพื่อหลบเลี่ยงการถูกดำเนินคดีในข้อหาหนัก แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้ง สิบสี่ คน ส่งให้ตำรวจสภ.คลองน้ำใสดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อ่า
ทั้งหมดเนี้ยมันคือภาพสะท้อนของสถานการณ์ในปัจจุบัน เรามีสนธิสัญญา ยู เอ็น ฉบับใหม่ที่เหมือนจะให้อำนาจเราไปจัดการกับโจรไซเบอร์ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเสี่ยงที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง มีปฏิญญาสันติภาพกับกัมพูชาที่พูดถึงความร่วมมือในการปราบสแกมเมอร์ แต่ก็ยังสร้างอยู่บนความขัดแย้งเรื่องเขตแดนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ในขณะที่ผู้นำพูดเรื่องสันติภาพ แต่ที่ชายแดนก็ยังต้องเตรียมพร้อมรับอยู่เสมอ ทั้งการสร้างถนนส่งกำลังบำรุง และปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ยังคงอยู่ ยังมีคนไทยถูกหลอกไปทำงาน และยังมีคนไทยอีกมากมายที่ต้องสูญเสียเงินทองให้กับขบวนการเหล่านี้ทุกวัน
โอ้โห เหมือนเรายังต้องสู้กับปัญหาอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือสงครามที่เราต้องสู้ในหลาย ๆ ด้านพร้อมกัน ทั้งบนโต๊ะเจรจา ทั้งแนวชายแดน และในโลกไซเบอร์ที่มองไม่เห็นตัว แต่เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อยู่ตลอด เพื่อปกป้องผลประโยชน์และอธิปไตยไทยของเรา กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ